ครุปิจะกิติมันตัง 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 ครุฑโทครุฑธาปฏิเสวามิ ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธา ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง พญาครุฑนี่เป็นเทพในตำนานที่เรารู้จักกันค่อนข้างแพร่หลาย ก็ถือว่าเป็นเทพที่มีฤทธิ์มากที่สุดองค์หนึ่งแล้วก็มีความเก่งกล้าในหลายด้านนะครับก็เลยถูกได้ยกใช้มานำเป็นสัญลักษณ์เรียกว่าเป็นเรื่องของบารมีความร่ำรวยมั่งคั่งรวมถึงแบบความมีเสน่ห์ด้วยตำนานของพญาครุฑเนี่ยมีหลากหลายเรื่องมากในรามเกียรติ์เองพญาครุฑเองก็ลงไปช่วยพระรามกับพระลักษณ์เมื่อตอนที่โดนศรนาคบาศของอินทรชิตรัดเอาไว้แล้วก็จะต้องตายในตอนนั้นเนี่ยพอพญาครุฑลงไปเนี่ยนาคบาศก็สลายตัวหนีไปเพราะว่ากลัวพญาครุฑพญาครุฑก็เอาพลังเนี่ยรักษาแผลให้ย้อนไปถึงขนาดพวกทางฝั่งชมพูทวีปหรือพวกฮินดูเนี่ยเขาก็นับถือพญาครุฑกันมาครับในหลายๆพื้นที่ในเอเชียเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของพญาครุฑที่แบบได้รับการยกย่องเชิดชูอยู่ในรัชสมัยของรัชกาลที่5เนี่ยท่านก็ได้โปรดเกล้าให้นำเอาเครื่องหมายของพญาครุฑเนี่ยมาเป็นเครื่องหมายประจำพระองค์เวลาที่จะเสด็จไปไหนก็จะมีธงที่เป็นรูปครุฑผ้าก็คือครุฑที่กำลังกางปีกเป็นการนำไปในสมัยก่อนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนหรือแผ่นดินไหนก็ตามเนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายประจำตรากันอยู่พูดถึงตราแผ่นดินแล้วเนี่ยของไทยแล้วนี่คือตราพระราชกลัญจกรครุฑผ้าเป็นภาพของครุฑบินหลักความเชื่อของเขาคือว่าครุฑเนี่ยคือพาหนะของพระนารายณ์ในความเชื่อของสมมุติเทพองค์ที่เป็นประมุขหรือกษัตริย์ของประเทศเนี่ยก็เป็นพระนารายณ์อวตารลงมาก่อนก็เป็นลักษณะของพระนารายณ์ทรงครุฑแต่ตอนหลังพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ท่านก็คงให้เอารูปพระนารายณ์ออกคงไว้แต่ตัวครุฑตั้งแต่วัดวาอารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่บูชานะครับไม่ว่าจะอยู่ในไทยในอินเดียในอินโดนีเซียในประเทศในพุทธศาสนาเนี่ยก็จะมีรูปครุฑอยู่เสมอนั้นไม่น่าแปลกใจที่เกจิอาจารย์ท่านจะเอาพญาครุฑเนี่ยมาเป็นเครื่องหมายที่จะนำมาใช้เป็นตัวแทนหรือสัญลักษณ์ในการที่เป็นเครื่องรางของขลังให้กับผู้คนเพื่อไว้ใช้โดยบารมีของพญาครุฑก็จะมีเรื่องของมหาอำนาจในเรื่องของความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองครุฑเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นเทพที่มีความมั่งคั่งสูงสุดในตำนานครุฑก็ยังเป็นเทพที่มีความสง่างามมีเสน่ห์แม้กระทั่งในเรื่องกากีก็จะเห็นว่ามีพญาครุฑเนี่ยบินลงมาแอบสมสู่กับนางกากีครุฑเนี่ยคงจะมีการสร้างกันมาตั้งแต่ย้อนยุคไปคงเยอะมากตั้งแต่รุ่นเก่าๆแต่ว่าถ้าเอาในมีชื่อเสียงคนรู้จักกันแพร่หลายมากสุดก็ต้องพูดถึงครุฑของท่านอาจารย์วราวัดโพธิ์ทองที่ธนบุรีซึ่งท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่สำเร็จวิชาในการทำครุฑขึ้นมาแล้วก็ท่านก็ได้เป็นผู้ที่สร้างครุฑขึ้นมาเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2535 สิ่งที่ทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นของหลวงพ่อวราด้วยเพราะว่ามีหลายท่านหลายอาจารย์ที่ทำมาแล้วก็ต้องยืนยันว่าทุกอาจารย์หลวงพ่อเสงวัดบางนาหรือใครต่อใครก็ทำมาก็เป็นครุฑที่ดีๆหมดนะครับลูกศิษย์ลูกหาก็นับถือใช้บูชาแล้วดีกันหมดด้วยความที่หลวงพ่อวราทำมาในช่วงปี 2535 เนี่ยท่านทำมาเพื่อจะให้คนไม่แตกแยกไม่ทะเลาะกันคนรักกันอะไรต่างๆเนี่ยท่านก็สร้างขึ้นมาในรุ่นนั้นเนี่ยเขาใช้ชื่อว่ารุ่นล้างอาถรรพ์เพื่อมาให้แผ่นดินเนี่ยสงบสุขปรากฏว่าคนเอาไปใช้บูชาเนี่ยมันก็ได้รับผลดีกันมาหมดไม่ว่าจะไปใช้ในเรื่องของการบูชาเพื่อการค้าขายเมตตามหานิยมปกป้องคุ้มครองซึ่งหลายคนเนี่ยประสบอุบัติเหตุแล้วก็ไม่เป็นไรบางคนก็คิดว่าเป็นของแผ่นดินของเป็นตราแผ่นดินมันสูงไปที่เราจะมาติดตัวได้หรือเปล่ามันจะแรงไปไหมแต่พอเข้าไปลองใช้ดูแล้วทุกปรากฏว่าประทับใจนำไปบูชากันต่อเนื่องแล้วก็บอกต่อไปไอ้การบอกต่อบอกต่อบอกต่อกันเนี่ยมันทำให้มันแพร่หลายเร็วมากแล้วก็ทำให้เกิดความนิยมสูงมากเพราะว่าคนได้รับฟังว่าเฮ้ยมันดีจริงกับคนที่เรารู้จักหลายคนพูดตรงกันดีกันหมดมันก็ทำให้คนเนี่ยอยากได้มาบูชาบ้างแล้วพอเขาได้ไปบูชามันก็ดีขึ้นไปอีกโดยเฉพาะเรื่องของพวกที่เป็นคนทำธุรกิจนะครับเราไม่เอ่ยนามแล้วก็เป็นใครธุรกิจที่เขากำลังจะย่ำแย่แล้วนะครับล้มเหลวอย่างรุนแรงแล้วก็เจอปัญหารุมเร้ามากพอได้องค์พญาครุฑไปเขานำไปบูชาแล้วก็คนที่แนะนำให้ใช้ก็บอกว่าเวลาได้พญาครุฑไปเนี่ยให้บูชาให้ดีท่านเป็นเทพที่มีบารมีสูงแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนได้ก็ให้ขอท่านอยากให้ท่านช่วยอะไรก็ขอแล้วปรากฏว่าทุกอย่างมันก็พลิกฟื้นหมดในช่วงเวลาไม่เท่าไหร่เนี่ยธุรกิจเขาก็สามารถกลับมาคืนได้หมดทำให้ชื่อเสียงของครุฑของหลวงพ่อวราเนี่ยกระจรกระจายไปเร็วมากเรียกว่าโด่งดังที่สุดในบรรดาครุฑด้วยกันครับแล้วนี้มันก็ไปถึงต่างประเทศด้วยแม้ถ้าคนจีนคนอะไรต่างๆก็เริ่มมาสะสมพญาครุฑกันแล้วเรื่องครุฑเนี่ยผมต้องบอกว่าผมเองได้รู้จักครุฑจริงๆจังๆเนี่ยจาก2ท่านเป็นหลักท่านหนึ่งก็คือคุณออสเสือสำเพ็งซึ่งเป็นคนที่โด่งดังในแวดวงของนักสะสมเครื่องรางมากออสเนี่ยจะมีเครื่องรางที่ห้อยติดตัวตลอดเวลาอยู่ก็คือพญาครุฑรุ่นโคตรรวยของหลวงพ่อวราเมื่อไหร่ใครเจอคุณออสก็จะเล่าเรื่องของพุทธคุณของพญาครุฑให้ฟังว่าเขานับถือยังไงทำไมถึงดีกับเขายังไงและกิจการเขาดียังไงก็เล่ามาแล้วมันก็เป็นเรื่องที่แบบดูน่าเลื่อมใสมากอีกคนนึงก็คือคุณไพศาลปั้นงามหรือว่าพิสารมรดกไทยก็เป็นคนที่เลื่อมใสเรื่องของพญาครุฑของหลวงพ่อวราด้วยจนทั้งทำหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งเป็นหนังสือที่เป็นตำนานของพญาครุฑของหลวงพ่อวราหลวงพ่อวราท่านที่ได้ทำไว้เนี่ยจริงๆท่านทำหลายรุ่นมากครับต้องบอกว่าหลายสิบรุ่นเลยแต่ว่ารุ่นที่คนจะเก็บสะสมกันมากๆจริงๆแล้วมีมูลค่าสูงๆเนี่ยก็จะมีกันอยู่3รุ่นหลักๆ2รุ่นแรกที่ท่านสร้างเนี่ยก็คือล้างอาถรรพ์กับโคตรรวยส่วนที่มีน้อยสุดก็จะเป็นรุ่นปลดหนี้นะครับปลดหนี้นี่เขาว่าทำออกมาแล้วตอนนั้นเนี่ยแม่พิมพ์พังนะครับก็ปั๊มมาได้จำนวนไม่เยอะก็เลยมีรุ่นที่มีน้อยมากครุฑที่เป็นต้นแบบในการสร้างรุ่นล้างอาถรรพ์เนี่ยคือพญาครุฑเวชชัยยันต์ซึ่งเป็นพญาครุฑที่มีความเก่งกล้าสามารถลงมาแล้วมีอิทธิฤทธิ์มากมีทรัพย์สินเงินทองมากทำให้ผู้คนสงบสุขรุ่นโคตรรวยนี้เป็นพญาครุฑพญาสุบรรณซึ่งเป็นองค์ที่มีร่างกายเป็นทองคำสง่างามมากแล้วก็มีทรัพย์สินมากมีฤทธิ์มากซึ่งครุฑนี่ก็เป็นเครื่องรางและเป็นเทพดังนั้นการห้อยเนี่ยแม้จะห้อยรวมกับพระก็ห้อยได้ห้อยกับเครื่องรางอะไรได้หมดอยู่ได้หมดห้อยรวมกับพญานาคก็ห้อยได้เพียงแต่ว่าครุฑเนี่ยขอให้ห้อยไว้ในที่สูงนิดนึงให้อยู่กับคอก็จะดีที่สุดคือคน ก็จะมีความเชื่อว่าถ้าเป็นคนเกิดปีมะโรงก็ไม่ควรจะมาห้อยครุฑเพราะครุฑกับนาคเนี่ยไม่ถูกกันแต่พอไปสอบถามจากสองท่านนี้แล้วเนี่ยซึ่งเขาก็ได้คุยกับท่านอาจารย์วรามาหลวงพ่อวราก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่าในตำนานเนี่ยสองคนนี้จริงๆเขาเป็นพี่เป็นน้องกันเขาอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้โกรธเกลียดกันเขาก็ดีกันแล้วฉะนั้นก็ไม่ผิดปกติอะไรที่คนเกิดปีมะโรงนะครับอย่างผมจะมาห้อยพญาครุฑคือผมว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ของหลวงพ่อท่านดังมากๆเนี่ยเป็นเพราะว่าคำสอนที่หลวงพ่อท่านบอกด้วยนะครับคือหลวงพ่อท่านจะบอกเสมอว่าเวลาบูชาพญาครุฑเนี่ยขอให้เป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมรู้จักตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อแผ่นดินเกิดต่อพระมหากษัตริย์ต่อบ้านเมืองและไม่ว่าจะคิดทำสิ่งใดจะสำเร็จสมประสงค์ดังที่หวังจะร่ำรวยเงินทองและเป็นที่รักแก่ผู้พบเจอนั้นคำสอนของหลวงพ่อนี่จะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งดีคือเราได้บูชาคนที่มีพระคุณกับเราที่ควรจะบูชาพระมหากษัตริย์แม้ทั้งแผ่นดินเกิดของเรานะครับ คาถาของ บูชาพญาครุฑของอาจารย์วราเนี่ยที่ท่านได้บอกกับศิษย์เอาไว้ก็คือว่า ครุปิจากิติมันตัง องค์พญาครุฑ รุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณได้ขุมทรัพย์ณล้างอาถรรพ์ณเจริญ นี่เป็นรุ่นล้างอาถรรพ์เนื้อทองคำนะครับลงยาราชาวดี อันนี้เรียกว่าความ นิยมในการสะสมนี่สูงสุด นะครับนี่คือตัวท็อป ด้านหลังครับนี่เป็นเนื้อทองคำนะครับ ต่อโค้ดวรัศมี ซึ่งเป็นโค้ดประจำตัวอาจารย์วรานะครับ อันนี้เป็น เนื้อเงิน ลงยานะครับ รุ่นล้างอาถรรพ์เหมือนกันนะครับ ด้านหลัง ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ ทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินก็จะมีทั้งลงยาและไม่ลงยา ส่วนนี้ก็จะเป็น รุ่นปลดหนี้เนื้อเงิน ครับนี่ถือเป็นรุ่น3นะครับ ด้านหลังจะไม่เหมือนกับอีก2องค์นู้นนะครับ อันนี้โค้ดที่ต่อด้านหลังจะเป็นรูปครุฑตัวเล็กๆ เขาเรียกครุฑขา A นะครับ ปลดหนี้ ส่วนที่คอผมก็จะเป็นรุ่นโคตรรวย ทองคำก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลใน เรื่องราวของเครื่องรางของขลังในแบบของ คนรุ่นใหม่นะครับที่จะมาฟังแล้วมันสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ ก็ใครที่มาดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วก็เข้าไป subscribe ใน HuaronTV นะครับทาง YouTube Channel ด้วยนะครับก็จะได้พบกันบ่อยๆแล้วจะมีเรื่องราวพวกนี้มาเล่าสู่กันฟังอีก ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตาม